สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบหก บ้านโนนสว่าง ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย
เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า เขตพื้นที่การศึกษาจาก สองร้อยยี่สิบห้า เขตทั่วประเทศ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้บูรณาการการดำเนินงาน โครงการเขตพื้นที่การศึกษาองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และโครงการเขตสุจริตเข้าด้วยกัน ภายใต้ชื่อ เขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริตโดยมุ่งหวังให้บุคลากรในสำนักงานเป็นผู้มีคุณธรรมอัตลักษณ์ และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก พัฒนาองค์กรให้มีความซื่อสัตย์สุจริต ปราศจากการคอร์รัปชัน ภายใต้อุดมการณ์ องค์กรมาตรฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล สร้างเครือข่ายการทำงาน บริการประทับใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง มีกระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ห้า ขั้นตอน ได้แก่ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา รักษา เค พี ไอ ขยายเครือข่ายให้ยั่งยืน โดยมีรายละเอียดการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง เข้าใจ เป็นการสร้างการรับรู้และยอมรับจากทุกภาคส่วนในองค์กร โดยยึดหลักการระเบิดจากข้างใน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ทุกคนในองค์กรต้องเกิดความตระหนัก มุ่งมั่น ตั้งใจ เข้าใจกระจ่างในเนื้อหาสาระ และวิธีการปรับปรุงหรือเสริมสร้างพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ให้เป็นไปตามเป้าหมายขององค์กร ซึ่งเกิดจากความต้องการของผู้นำและสมาชิกทุกคนในองค์กร โดยได้ดำเนินการจัดประชุมระดมความคิดเห็น วางแผน และทบทวนการทำงานเป็นระยะระยะ ทั้งนี้เพื่อการสื่อสาร สร้างการรับรู้และการยอมรับ เกิดความเห็นชอบร่วมกัน ทำให้เกิดความสมัครใจจะร่วมมือกันพัฒนาองค์กรคุณธรรม จนประสบความสำเร็จ ประกาศเจตนารมณ์และทำบันทึกลงนามข้อตกลงร่วมกัน จัดทำสัญลักษณ์เขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต จัดทำคำกล่าวปฏิญาณ เขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต เพื่อให้บุคลากรกล่าวทุกวันจันทร์ จัดทำเพลงสุจริตดีที่เลยสอง จัดประกวดคำขวัญและมาสคอต จัดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความพร้อมในด้านต่างๆ สอง เข้าถึง เป็นการร่วมกันระดมความคิดจากทุกคน เพื่อสำรวจ วิเคราะห์ปัญหาด้านคุณธรรม พฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ของคนในองค์กร ตลอดจนปัญหาที่ต้องการแก้ไข และค้นหาต้นทุนความดี ที่เอื้อต่อการแก้ไขปัญหา ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ร่วมกันระดมความคิด เพื่อกำหนด ปรับปรุง และเพิ่มเติมให้เหมาะสมเป็นปัจจุบัน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราชาวเลยสอง ประกอบด้วย คุณธรรมหลักสามคุณธรรมคือ รับผิดชอบ สามัคคี มีจิตสาธารณะ และมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ดังนี้ ความรับผิดชอบ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกคือ หนึ่ง ปฏิบัติงานในตำแหน่งงาน และหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ สอง รักษากฎระเบียบ สาม ตรงต่อเวลา ความสามัคคี มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกคือ หนึ่ง ทำกิจกรรมส่วนรวมอย่างพร้อมเพรียง สอง ร่วมใจกันปฏิบัติงานให้บรรลุผล สาม ร่วมกิจกรรมทุกอย่างด้วยความเต็มใจ ความมีจิตสาธารณะ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกคือ หนึ่ง ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ สอง ช่วยกันเก็บ รักษา และดูแลทรัพย์สินของสำนักงาน สาม เสียสละกำลังกายหรือทรัพย์สินส่วนตัว เพื่อช่วยเหลือกิจกรรมของส่วนรวม สาม พัฒนา เป็นการแปลงคุณธรรมหลักสามประการ เป็นแนวปฏิบัติ เพื่อให้เกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ซึ่งการดำเนินการยึดหลักการทำแบบองค์รวมพร้อมกันทั้งระบบ ทุกระบบขององค์กร การทำตามหลักความจริง จากสภาพจริงในองค์กร ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่จุดเล็กๆ และง่าย ไม่ยึดติดตำรา สร้างโอกาสให้ทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วม และทำความดี เพื่อพัฒนาองค์กรคุณธรรม สร้างองค์กรที่ดี สร้างคนดีเพื่อสังคม ชาวเลยสองทุกคน ลงมือปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จนกลายเป็นวิถีในการดำเนินชีวิตของเราชาวเลยสอง ที่เรียกว่า ฮักเลยสอง วิถีองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมความดีสองส่วนคือ กิจกรรมฮักเลยสอง และกิจกรรมวิถีดีที่เลยสอง กิจกรรมฮักเลยสอง มี หก กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง ปันฮักเลยสอง เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้บุคลากร มีความเป็นผู้มีจิตสาธารณะ รู้จักแบ่งปัน หรือทำกิจกรรมเพื่อผู้อื่น เช่น การบริจาคทรัพย์ให้หน่วยงานหรือบุคคลอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือ การจัดค่ายปันฮักจากเลยสอง และตู้ปันฮักเลยสอง สอง โฮมฮักเลยสอง เป็นกิจกรรมที่ชาวเลยสองร่วมกันแสดงความยินดีแก่บุคลากร ในงานมงคลต่างๆ แสดงความเอื้ออาทรให้กำลังใจบุคลากร สามี ภรรยา บิดามารดา และบุตรของบุคลากรในยามเจ็บป่วย หรือให้ความช่วยเหลือ แสดงความเสียใจแก่บุคลากรในกรณีที่มีการเสียชีวิต สาม จิตอาสาพัฒนาเขต เป็นกิจกรรมที่ชาวเลยสองร่วมมือกันพัฒนา จัดภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้มีความร่มรื่น น่าอยู่ เช่น Big Cleaning Day ปรับปรุงสวนหย่อม จัดทำจุดเช็คอิน เป็นต้น สี่ พบกันทุกวันพระ ในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำของทุกเดือน บุคลากรชาวเลยสอง จะร่วมกันทำบุญใส่บาตร ถวายอาหาร รับพร และทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกับชุมชน ณ วัดโนนสว่าง และในวันสำคัญทางศาสนา บุคลากรก็จะร่วมกันทำกิจกรรมเพิ่มเติม เช่น การทำโรงทาน ทอดผ้าป่า ทอดกฐิน ถวายเทียน การร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิทำวัดเย็น เป็นต้น ห้า เว้าจาพาข้าวสวย ในเวลาเที่ยงวันของวันที่จัดกิจกรรมพบกันวันพระ บุคลากรจะนำอาหารมารับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน หก พุทธหรรษากีฬาพาเพลิน ขยับกายสบายชีวี เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคลากรได้มีโอกาสผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน และสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน โดยจะจัดกิจกรรมทุกวันพุธ ระหว่างเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมวิถีดีที่เลยสอง มี เจ็ด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใส เต็มใจให้บริการ บุคลากรจะยิ้มไหว้ทักทายกันด้วยรอยยิ้มทุกเช้า และมีอัธยาศัยที่ดีต่อผู้มาติดต่องาน และจัดทำ คิว อาร์ Code ให้ผู้มารับบริการประเมินความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร สอง รวมใจกันยินดีในวันเกิด ธุรการแต่ละกลุ่ม ส่งสติกเกอร์ไลน์อวยพรวันเกิด เพื่อให้บุคลากรอื่นๆทราบ และร่วมกันส่งสติกเกอร์อวยพร ให้ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิด และจัดอวยพรวันเกิด ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในแต่ละเดือน พร้อมกันในช่วงเวลาเว้าจาพาข้าวสวย สาม ปิดน้ำไฟ ลดขยะ และประหยัดพลังงาน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้และสร้างความตระหนักแก่บุคลากร จัดตั้งจุดทิ้งขยะแบบคัดแยกในอาคาร จัดทำเพลง สปอตโฆษณา มาสคอต และประกวดคำขวัญรณรงค์ สี่ ร่วมสืบสานประเพณีวันสำคัญ ชาวเลยสองร่วมกันส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทย โดยเข้าร่วมหรือจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆอย่างพร้อมเพรียง เช่น วันสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ เป็นต้น ห้า เข้าแถววันจันทร์อย่างพร้อมเพรียง สร้างความตระหนักให้บุคลากรเห็นความสำคัญของการมาเข้าแถวทุกเช้าวันจันทร์ ซึ่งแสดงถึงความพร้อมเพรียงในการร่วมกิจกรรมขององค์กร หก มิหลีกเลี่ยงเวรรักษาความปลอดภัย จัดทำสติกเกอร์ไลน์แจ้งเตือนความจำให้บุคลากรทราบการอยู่เวรในวันหยุด และบุคลากรที่มาอยู่เวร รายงานและแจ้งสถานการณ์การอยู่เวรในไลน์บุคลากร เจ็ด แต่งกายถูกระเบียบและตรงเวลา บุคลากรทุกคนมีความตระหนักและปฏิบัติตามระเบียบการแต่งกายในแต่ละวัน และให้ความสำคัญกับการตรงต่อเวลานัดหมาย สี่ รักษา เค พี ไอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ได้ประกาศเจตนารมณ์ การขับเคลื่อนเขตคุณธรรมนำสู่เขตสุจริต โดยร่วมกันถอดบทเรียนจากการปฏิบัติ เพื่อค้นหาเรียนรู้เงื่อนไขปัจจัยความสำเร็จ ปัญหาและแนวทางแก้ไข และสกัดเป็นความรู้ขององค์กร มีการประชุมเพื่อทบทวนติดตามประเมินผลแบบมีส่วนร่วมทุกๆสองเดือน ที่มุ่งเสริมพลังบุคลากร มากกว่าการวัดตามตัวชี้วัดเชิงปริมาณ โดยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงของคน ให้กำลังใจ ยกย่องเชิดชู ให้บุคลากรเห็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้น ระหว่างการพัฒนาองค์กรคุณธรรม สู่มาตรฐานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ห้า ขยายเครือข่ายให้ยั่งยืน จากการดำเนินงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จนประสบความสำเร็จ ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง เป็นองค์กรที่มีความพร้อม เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการพัฒนาคุณธรรม ทำให้มีหน่วยงานต่างๆมาร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และนวัตกรรมการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ได้ขยายเครือข่ายองค์กรคุณธรรม ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน ห้า เขต ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง มีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะสืบสานพระราชปณิธาน เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ เก้า และปฏิบัติตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด ในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ด้วยการพร้อมใจกันทำกิจกรรมส่งเสริมความดี มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เพื่อพัฒนาเขตคุณธรรมอย่างบูรณาการ มีส่วนร่วมและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องยั่งยืน เพื่อให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ที่มีคุณธรรมอัตลักษณ์สามประการคือ รับผิดชอบ สามัคคี มีจิตสาธารณะ เป็นองค์กรที่เป็นแบบอย่างที่ดีงาม ให้กับโรงเรียน หน่วยงาน ชุมชนที่เกี่ยวข้อง ดังคำขวัญที่ว่า เลยสองคนดี รับผิดชอบในหน้าที่ รู้รักสามัคคี มีจิตสาธารณะ